เห็นไหมครับ เห็นซากไหมครับ
ซากข้าวดีดล้วนๆ
ซากจาก การย่อยสลายดูนะครับ
ซากข้าวดีดล้วนๆทุกคน
เห็นไหมครับเป็นกองเลยนะครับแค่รถขยอขึ้นมานะครับดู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 โอ้โหนะครับ
โอ้โห โอ้
ไม่อยากให้เชื่อแล้วครับอยากให้ลองใช้แล้วครับ
ย ไม่อยากให้เชื่อแต่อยากให้ลองเลยนะคะ
ใช่เนี่ยในแปลงนาใครมีนะครับดูนะครับนี่รถวนมาชอบเดียว
วันนี้ค่ะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะแบบนี้เลยท่านจะได้แบบนี้เลย
ใช่ดูครับนี่
ปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งนะคะ
ดูครับเนี่ย ดูมันลอยครับลอยมาไม่ใช่ลอยเม็ดแดงนะครับลอยเม็ดดำหมดเลยนี่ดู
โอ้ยลุง
ครับ เนี่ย
มหาศาลมหาศาลมาก
ใช่ เนี่ยดู ทั้งนั้นเลยนะครับ
หมดสูญพันธุ์หมดข้าวดีดสูญพันธุ์แน่ๆ
แล้วดูครับกำลังมาเป็นสายเลยนะครับที่รถย่ำ